ก็สวัสดีครับผมชื่อชิลิครับ วันนี้เราอยู่ใน map Skibidi Defense กันนะครับ วันนี้ น้องถามว่าพี่ครับ ผมเล่นด่านที่6และทำไมตัวผมหายครับ โอเค มีข้อสังเกตว่าทำไมตัวมันหาย เดี๋ยวผมเข้ามาไปดู โอเคครับ เราเข้ามาแมปเรียบร้อย เลยสงสัยว่าด่าน6ทำไมเข้าไม่ได้ มีสังเกตก็คือ 1 แมปมันโหลดช้า 2 ตัวหาย เช่นพูดว่าตัวหาย เป็นเครื่องเปล่าน้อง ถ้าผมจะรู้ดีว่า ถ้าเครื่องมือถือใครที่แบบว่าไม่ได้แรงมาก จะเข้าเล่น มันจะเป็นเพราะว่า เกมมันแดกพื้นที่เยอะครับ อย่างง่ายๆคือแดกพื้นที่เยอะ ถ้าใครเครื่องมันแรงอยู่แล้วคือเครื่องของพี่ก็แรงอยู่แล้ว แต่เครื่องมันจะข้อเสียคือมันจะกระตุกหน่อยครับ คือถ้าใครเปิดเอฟเฟกต์เช่นว่าเอฟเฟกต์แอนิเมชันเอฟเฟกต์กระสุนน่ะ หรืออะไรหมด เพราะว่าเปิดปุ๊บมันจะกระตุกปุ๊บ โอเค แต่เข้าใจได้ว่าเอฟเฟกต์กระสุนกับหรือสั้นๆระบบคุณนั้นปรับภาพสวยเปล่า เช่นถ้าปรับภาพสวยปุ๊บ เช่นถ้าคุณไม่ใช่คุณไม่ใช่แบบว่าสาย gaming ปุ๊บไม่ใช่แบบนี้ แต่ถ้าคุณปรับภาพปุ๊บมันจะทำให้ ถ้าปรับภาพมันจะกระตุกมากครับเนี่ย ให้เป็นขีด3ก็พอ เพราะว่า หรือเครื่องใครยังแรงไม่สุดก็ เครื่องใครไม่แรงก็ให้แนะนำนะ ซื้อเครื่องใหม่ไป โอเคนะ การแบบว่าเครื่องใหม่ก็จะดีไหมก็ดีเลย อันนี้ผมเล่นในมือถือนะ มือถือเครื่องใหม่ เพราะว่าถ้าใครเครื่องที่เก่ามากเหมือนพี่อะเครื่อง Y9 มัน Y19 ใช้ตั้งมา10 ปีแล้ว แต่ตอนนี้มันเสียเรียบร้อยแล้ว คือมันไม่ได้เสียแล้วครับ แต่มันจะเสียเพราะตอนเราเล่นแหละ มันจะเล่นสักแป๊บ1หรือ2 ชั่วโมงมันจะ แบตจะวดไปแล้วก็จะเครื่องดับเลย โอเค ถ้าเครื่องมันจะเครื่องใครแรงก็เล่นได้นะ แต่แบบนี้ไม่แนะมันไม่คือแบบนี้มันแดกพื้นที่เยอะมันแดก เอฟเฟกต์เยอะครับคุณให้นำเปิด ให้นำคือปิดเอฟเฟกต์กระสุนและก็โอเค ปิดเอฟเฟกต์ให้หมดเลย แล้วก็ปรับภาพ low ก็ได้ คือการปรับภาพ low นั้นจะเล่นได้ไหมก็ได้ แต่จะเป็นภาพแบบ จืดๆหน่อยจืดๆหน่อยครับ ถ้าคนจะรู้จักว่าภาพมันจะจืดขนาดไหน โอเค ผมก็จะอัพให้ มันจะภาพมันจะเป็นแบบนี้ครับ toilet เราจะมันจะเดินแบบ ตรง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 ไป มันจะกระตุกหน่อย แล้วแต่เกมครับ เพราะว่าแบบ Skibidi Defense มันแดกพื้นที่เยอะ เยอะขนาดไหนก็ดูเลยครับ แม่งเอฟเฟกต์ที่ยังปรับให้ พี่ยังปรับไว้สวยยังกระตุกขนาดนี้ โอเคแล้วแต่เครื่องนะเกมนี้มันเหมาะกับสำหรับเล่นคอมมากกว่า ถ้าคอมแรงมันจะเล่นได้กว่า แต่ถ้าเป็นในมือถือของพี่ก็ เล่นได้อยู่แต่มันจะกระตุกนิดหน่อยนะมันจะไม่มากก็เกือบมาก โอเค ให้พวกสังเกตโอเคสังเกตที่คือตัวศัตรูมาเยอะข้อของเวลาตัดถึงศัตรูมาเยอะเข้าไป โอเคครับเราก็สู่ตอนยากแล้ว โอเคผมจะปรับนะเอฟเฟกต์แบบนี้ครับถ้าคุณไม่อยากแบบว่าเอฟเฟกต์ขึ้นให้แนะนำปิดเอฟเฟกต์ toilet แล้วก็เอฟเฟกต์กระสุนนะ เพราะว่าถ้าไม่อยากให้เครื่องถ้าไม่อยากให้กระตุกมาก มันเป็นเพราะเกมนี่แหละครับเพราะว่าเราปิดยังไง มันจะเป็นแบบนี้ตลอดครับ โอเค ผมก็จะเล่นเซตแบบเหมือนเดิมว่าเอาคนจะมาฟาร์ม คือสำหรับคนที่ว่าคูณ5เขาแจกฟรีเรียบร้อยครับเนี่ยได้เงินมาเรียบร้อยจอสถิติถ้าคุณไม่คูดาวก็เนี่ยครับ โอเค เพราะว่ามันเป็นเพราะเกมแหละมันไม่ใช่ว่าเป็นเพราะเกมเป็นเพราะเครื่องอะไรเพราะเกม Skibi Defense มันแดกพื้นที่เยอะ และมันแดกเน็ตเยอะด้วย ถ้าเกมไหนที่ว่าแดกเน็ตน้อยคือมีแดกโก้ยการ์ดได้แล้วเน็ตน้อยมาก หนึ่งเป็นเพราะเน็ตสองเป็นเพราะเกมนี่แหละ สามเป็นเพราะเครื่องที่แบบว่าไม่สมมุติ โอเคเรียบร้อยครับ โอเคก็มีแค่นี้แหละ ผมมาเล่นให้ดูเฉยกับเอฟเฟกต์กันแห้งสุดโอเคสำหรับพอให้กับที่เป็น defense กันนะครับ ช่วงนี้พี่ก็กำลังทำ quest อยู่นะ quest อัมโบสเหลือ116กับ ฮานาคงจะส่งพรุ่งนี้ครับตอนเช้า ก็อันนี้ก็ฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์แล้วนึกว่าก่อนเสียครับ